สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านครับ คลิปนี้ผมมารีวิวนักเตะคนนี้ให้ดูครับ Francesco Totti ครับ ตำแหน่ง SS Overall นี่อยู่ที่ 94 นะฮะ มาด้วยส่วนสูง 180 อายุในเกมใน 25 ปี ถนัดเท้าขวา level up จนตันอยู่ที่ 30 ครับ มาดูค่าพลังครับ Awareness 94 ball control 93 ครองบอลด้วยความเร็วต่ำเนี่ยอยู่ที่ 93 dribbling 89 จ่ายบอลสั้น 95 บอลยาว 90 จบสกอร์ 91 ครับ ลูกโหม่ง 73 ลูกตั้งเตะ 88 ปั่นซ้าย 85 สปีด 73 แล้วก็สปีดต้น 83 พลังในการยิงอยู่ที่ 94 ครับ พลังในการกระโดด 75 ความแข็งแกร่ง 88 balance 89 แล้วก็ stamina อยู่ที่ 80 นะฮะ ความดุดันในการแย่งบอลอยู่ที่ 79 ด้วยนะฮะ ดีมากๆครับ ถนัดทั้ง 2 เท้าครับ เท้าซ้ายเท้าขวาฟอร์มอยู่ที่ 7 นะฮะ ต่อมาฮะมาดูสกิลที่ให้กันมาบ้างครับ มี Cutback and Turn Chip Shot Control Long Range Shooting Knuckle Shot สกิลการตอกส้นครับ First Time Shot One Touch Pass จ่ายบอลแบบมีน้ำหนักครับ Outside Curler แล้วก็สกิลการเป็นกัปตันทีมก็ติดมาให้ด้วยนะฮะ มาด้วยสไตล์การเล่นแบบคลาสสิก number 10 นะฮะ นี่ฮะ เป็นสไตล์คลาสสิกครับ ใครจะจับยืนตำแหน่ง AMF ก็ได้นะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยจับยืนตำแหน่ง SS นะฮะ นี่ฮะ พอดีมีแผนของฮันซี่ฟิกครับที่มีตำแหน่ง SS ครับ นี่ฮะ โอ้โห จังหวะแรกเปิดบอลโยนบอลเนี่ยแม่นมากๆครับ แล้วก็การจบสกอร์ของพี่แกเนี่ยหนักหน่วงแล้วก็ค่อนข้างจะเฉียบคมเลยนะฮะ ถ้ายิงไกลๆครับ ดูครับ ดูการครองบอลครับ นี่ฮะครองบอลแต่ว่าไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครองบอลได้ค่อนข้างดีครับ ดูครับ เนี่ยฮะยกบอลให้เพื่อนแบบนี้ครับ โอ้โห แล้วอาเกโลซัดเข้าไปครับ กุนอาเกโลยิงด้วยเท้าซ้ายครับ กุนอาเกโลเป็นนักเตะที่น่าสงสารมากครับในช่วงนี้ โอ้โห ย้ายมาแต่ว่าเมสซี่ย้ายไปปารีสนะฮะ กุนย้ายไปบาร์ซ่า โอ้โห น่าสงสารมากครับ ช่วงนี้ก็เอาพี่แกออกมาเล่นหน่อยฮะ โอ้เสียใจแทนฮะ นี่ฮะ ดูจังหวะยกของ Francesco Totti ครับนี่ฮะสมกับเป็นตำนานครับนี่ฮะยกอย่างสวยแล้วอาเกโลโอ้โหวอลเล่เข้าไปอย่างสวยครับลูกนี้ ส่วนการยืนตำแหน่งก็ยืนได้ดีมากๆครับลูกนี้โอ้โหยืนตำแหน่งโล่งๆครับแล้วยิงยัดเข้าไปครับลูกนี้ โอ้โหขอท่าดีใจหน่อยเลยฮะโอ้โหอย่างเนียนครับลูกนี้ Francesco Totti ครับสามารถยืนได้หลากหลายตำแหน่งนะฮะตำแหน่ง SS ก็ได้ครับ AMF ก็ได้ครับหรือจะยืนหน้าเป้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะฮะพลิกบอลได้สวยงามครับแต่ว่าความเร็วเนี่ยน้อยไปนิดหนึ่งครับที่ผมใช้เนี่ยความเร็วน้อยนะฮะแต่ว่าการครองบอลพอทำได้ครับครองบอลแล้วจ่ายทำชิ่ง 1-2 เนี่ยก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะลูกมงอาจจะทำได้ไม่ค่อยดีฮะจังหวะขึ้นมงเทคตัวมงเนี่ยนักเตะคนนี้ทำไม่ดีครับดูครับจังหวะพลิกบอล โอ้โห เนียนสุดๆครับ โอ้โหส่งกับเป็นตำนานครับนี่ฮะเจ้าชายหมาป่าครับโอ้โหแน่นอนจริงๆครับ นี่ฮะตำแหน่ง SS เนี่ยผมบอกได้เลยว่าโหดมากๆครับใครมีตำแหน่ง SS เนี่ยลองให้ฟรานเชสโก้ ตอตติไปยืนครับความแข็งแกร่งเนี่ยก็พอได้ครับดูครับดูจังหวะพลิกเนี่ยสามารถจะยืนบังกองหลังนะฮะบังกองหลังแล้วค่อยๆพลิกไปครับความเร็วซึ่งไม่ได้มีเยอะครับนี่ฮะต้องอ่านจังหวะดีๆนะฮะกองหลังเข้ามาแล้วพลิกหนีหนึ่งทีแล้วยิงด้วยเท้าซ้ายโอ้โหยิงคมทั้งเท้าซ้ายเท้าขวาครับใครชอบจังหวะยิงไกลๆเนี่ยบอกได้เลยว่านักเตะคนนี้สะใจมากๆครับแถมยังแทงบอลทะลุช่องได้ดีด้วยนะฮะนี่ฮะดูจังหวะยิงไกลๆแหมลูกนี้ <laughs> ยิงไม่เข้าครับแล้วลองปั้นฟรีคิกดูบ้างครับโอ้โห ก็ไม่ได้เข้านะฮะปั้นฟรีคิกอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ปั่นฟรีคิกดีอะไรครับนี่ฮะก็พยายามลอง ยิงปั่นไซส์ดูครับนี่ฮะเอาครับแล้วหลุดโล่งๆคนเดียวครับดูครับจังหวะนี้ขอไซส์สักทีครับนี่ฮะก็ทำได้ด้วยเช่นกันนะฮะถึงจะไม่มี skill ยังลองเลียงได้ครับพลังในการปั่นไซส์ก็พอใช้ได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะแต่ลูกเก่งของเขาเนี่ยก็คือจังหวะเลียงมาแล้วใส่ไกลๆหนักๆน่วงๆครับคมด้วยนะถ้ายิงเข้าข้อดีๆเนี่ย เข้าแทบจะ 100% เลยฮะผมลองยิงเนี่ยหนักหน่วงแล้วก็ยิงได้ดีด้วยนะดูครับจังหวะเลียงมาบางทีไม่มีใครเข้าครับเนี่ยโล่งๆไกลๆแบบนี้โอ้โห ยิงทีละไข่แทบขาดครับ ค่าพลังในการยิงเนี่ย94เลยนะฮะ มี skill ช่วยในการยิงอย่าง long range shooting ครับผมบอกได้เลยว่ายิงได้สะใจสุดๆครับฟรานเชสโก้ ตอตติ ดูภาพช้ากันอีกครั้งนี่ฮะพาบอลมาไม่มีใครเข้าใช่ไหมฮะ ตั้งป้อมแล้วยิงเปี้ยงเข้าไปฮะโอ้โหลูกนี้ประตูล้มตัวไม่ทันแน่นอนครับยิงสวยจัดครับดูครับจังหวะนี้มาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงซัดเต็มข้อรอเต็มแข้งเหมือนจะรีบกลับไปบ้านครับลูกนี้โอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินครับดูครับจังหวะพาบอลมาแล้วยิงแม่ลูกนี้ยังติดเซฟครับแม่ถือว่ายิงได้ดีมากๆครับฟรานเชสโก้ ตอตติแต่ลูกมงเนี่ยพี่แกก็ต้องทำใจนะฮะส่วนสูง180ก็จริงครับแต่ลูกมงพลังในการกระโดดอะไรเนี่ยไม่ได้เยอะนะฮะดูครับจังหวะยิง เฉียบคมสุดๆครับแม่อย่าให้พี่แกได้ยิงหน้ากรอบปากประตูแบบนี้นะฮะถ้าได้ยิงเนี่ยบอกได้เลยว่ามีลุ้นมากๆครับประตูรับยากครับโอ้โหยิงแบบนี้ยิงหนักครับเหมือนจะยิงไม่แรงนะจังหวะกดเนี่ยอาจจะขึ้นแค่หลอดเขียวนะใครยิงหลอดส้มเนี่ยผมบอกได้เลยว่าทะลุตะข่ายครับแต่ถ้ายิงเกือบๆหลอดเขียวเกือบๆส้มเนี่ยประมาณสัก 50% เนี่ยก็น่าจะออกมาลักษณะแบบนี้ครับดูครับเนี่ยจังหวะตั้งแล้วยิงคมๆพื้นที่นี้โอ้โห ยิงคมยิงแรงครับถือว่าเป็นจุดเด่นของนักเตะคนนี้เลยฮะ และอีกหนึ่งจุดเด่นครับคือการจ่ายบอลนะจ่ายบอลได้ดีมากๆครับจ่ายบอลแบบมีน้ำหนักแล้วก็จังหวะแบบไหลให้เพื่อนเนี่ยก็ทำได้ดีด้วยมากๆด้วยเช่นกันนะฮะ แต่ว่าส่วนมากก็ลองให้เพื่อนไหลมาแล้วลองยิงเองแบบนี้โอ้โหสะใจสุดๆครับอาเกโรไหลมาเนี่ยยิงด้วยเท้าซ้ายเท้าขวาเนี่ยพี่แกถนัดทั้งสองเท้าอะไม่แตกต่างเลยอะแต่ถ้าเข้าขวานี่พี่แกก็จะยิง เขาเรียกว่าสะใจดีฮะ เท้าซ้ายก็ยิงดีฮะดูครับจังหวะยิงเท้าซ้ายเนี่ยหนักหน่วงเหลือเกินนะยิงไม่ปานีเลยฮะดูครับนี่ฮะพักมาแล้วยิงเปี้ยงด้วยเท้าซ้ายโอ้โห ยิงยังหนักครับมาด้วยสไตล์การเล่นแบบ classic number 10 ครับจะเล่น ออกแนวตำแหน่ง เขาเรียกว่าตำแหน่ง AMF อะไรพวกนี้ฮะตัวสร้างสรรค์เกมตัว จ่ายบอลทะลุช่องแล้วก็สามารถยิงได้ด้วยครับฟรานเชสโก ตอตติ แผนที่ผมใช้ก็เป็นแผนของฮันซี่ฟลิกนะฮะที่ทำบาเยิร์นมิวนิกได้แชมป์ไปในฤดูกาลก่อนหน้านี้ครับ ที่ได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ถือว่าแผนนี้ใช้กับนักเตะตำนานตำแหน่ง SS ได้หลากหลายคนมากๆนะก็ถือว่าแผนนี้ดีมากๆครับ ต่อมาฮะมาดูด้านค่าพลังกันบ้างครับสูง180ครับถือว่ารูปร่างดีครับอายุแค่25ปีครับในตอนที่ ทำเป็นนักเตะตำนานนี่ฮะอายุที่ให้มาแค่25ปีครับยิงได้เท้าขวาในถนัดครับแต่ว่าบอกได้เลยว่ายิงได้ทั้งสองเท้าครับแล้วก็การครองบอลเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นนะการครองบอล การไปกับบอลเนี่ยทำได้ดีครับแต่ว่าความเร็วอาจจะช้าไปนิดนึงฮะความเร็วเนี่ยไม่ได้เร็วมากนะฮะแต่ว่ายิงดีครับจุดเด่นคือยิงดียิงหนักยิงคมครับใช้ได้เลยฮะฟรานเชสโก ตอตติครับนี่ฮะค่าพลังในการจ่ายบอลก็ทำได้ดีนะฮะจ่ายบอลดีมี skill ช่วยในการจ่ายบอลครับ แล้วก็ จุดอ่อนก็อาจจะเป็นเรื่อง ค่าพลังในการเขาเรียกว่ามงหรือว่าการกระโดดเนี่ยน้อยไปนิดนึงครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยไม่ได้เยอะครับความเร็วเนี่ยน้อยมากๆครับสำหรับตำแหน่ง AMF นะฮะอยากถ้าความเร็วเยอะกว่านี้ผมบอกได้เลยว่าพี่แกเนี่ยจะโกงมากกว่านี้ฮะแต่แค่นี้ก็เดือดมากๆแล้วฮะใช้ skill ช่วยในการครองบอลแล้วหาช่องแล้วยิงเลยฮะยิงแบบนี้ฮะนี่ฮะหาช่องนิดๆหน่อยๆแล้วยิงเลยครับนี่ฮะสไตล์การเล่นของฟรานเชสโก ตอตติที่ผมคิดว่ามันถูกต้องที่สุดนะ นี่ฮะโอ้โหครองบอลนิดเดียวครับแล้วจังหวะแบบครองบอลอยู่ครับดึงนิดหนึ่งแล้วหาพื้นที่ในการยิงครับนี่ฮะพี่แกยิงคมอยู่แล้วครับ ต่อมาฮะมาดู skill ที่ให้กันมามั้งครับมี skill ช่วยในการครองบอลอย่าง cut behind turn แค่ skill เดียวนะฮะที่เหลือเป็น skill ในช่วยในการยิงนะฮะ skill ช่วยในการยิงก็มีอย่าง chip shot control ครับ long range shooting knuckle shot แล้วก็ skill การตอกส้นด้วยครับที่ให้มานะฮะส่วน skill First Time Shot ก็ยังติดมาให้ครับ First Time Shot One Touch Pass แล้วก็ skill การเป็นกัปตันทีมครับแน่นอนต้องมีมาติดมาแน่นอนครับ แล้วก็ยัง skill ช่วยในการยิงอย่าง outside curler ก็ติดมาให้นะถือว่าจังหวะเลียงมาแล้วยิงเท้าขวาไม่ได้ หรือจังหวะยิงอยากจะปั้นนี่มือผู้รักษาประตูโดยที่ใช้เท้าขวานะฮะก็เอาไซก้อย skill อย่าง outside curler เนี่ยมาใช้นะครับ ถือว่าเป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ค่อนข้าง เล่นเข้ามือมากๆนะ รู้สึกว่าเล่นง่ายแล้วก็เข้ามือง่ายด้วยนะนักเตะคนนี้ เอาเป็นว่านี่ครับก็เป็นข้อดีข้อเสียทั้งหมดครับ ก็สรุปเลยครับ ข้อดีเนี่ยดีหลากหลายรูปแบบครับยิงดีครับเลียงบอลได้แล้วก็จ่ายบอลดีครับ ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องความเร็วครับ แล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยพี่แกไม่ได้เก่งนะฮะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมลาเพื่อนๆไปก่อนฮะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
Gone past humiliation now. This could be doing some real psychological damage.